มาเลยมาเลยมาโอ้ยลมลมลม สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่แม่ เอฟ นะคะ สวัสดีช่วงเที่ยงนะคะ วันนี้พามาหาน้องนะโม มาเอามาเอาเร็ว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  นี่แม่มาเอาของเล่นนี่แม่อุ้ยอุ้ยอุ้ย เร็วเร็วเร็ว สวัสดีค่ะ คุณพี่อหย่างน้อนี่หูตะผ้าข้างหลัง ชายาภาบ่ สวัสดีจ้า หนูตอมแต้ม สวัสดีค่ะ พี่ตุ้มตาม สวัสดีตอนเที่ยงนะคะ มาเอาเร็วเร็วเร็ว เนี่ย ของเล่นเนี่ย เร็วเร็วโชว์เบิ้ง เขาว่าเล่นเก่งเร็ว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  วิวิวิ บรรยากาศดีนะคะ วันนี้ลม พุดพุด มาเร็วมาเร็วมาเร็ว มาเร็วมาเร็วมาเร็ว สวัสดีค่ะ พี่พิสมัย อ่ะเอาแม่เอาให้อ่ะ อุ้ย โอ้เล่นดินคักแท้ แม่มู กินข้าวไปด้วยดูน้ำหมูไปด้วยพนาขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะพี่แมม พี่หนูพีทพูดอะพูดอะ พูด โชว์เลย โชว์แล้ว เปิดโชว์แล้ว ยังว่าตั้นออกเลย เปิดโชว์แล้ว ง่าหน่อย มาเอานี่แหม่ เนี่ย ตัวอะไรเนี่ย เร็ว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 เนี่ย นอนอยู่นี่ เร็ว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  เดินมา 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 หูหน่อยเป็นไหม ปึ๊บปั๊บ ปึ๊บปั๊บ ว้าย บนตุงเออบนตุงเนาะ บนตุง ไปแล้ว ไปแล้ว โอ้ย แม่โมยืนหลับ แม่โมของเรายืนหลับนะคะ สวัสดีจ้า คุณพี่รัตดา พี่สุขใจ สวัสดีนะคะ วันนี้มาเล่นกับเจ้าตัวเล็กนะคะ มาเล่นกับน้องนะโม เล็กหน่อยบ่หูนอนเว้น มึงมึงไปหาพี่ปีบ่ปะปะไปบ่ไปกินกล้วยน้ำพี่ปีบ่มื้อแลงพี่ปีมีกล้วยเด้แม่แม่ เอฟ ซี อยากสั่งกล้วยมาให้แม่โมเราได้นะคะกล้วยกับหญ้านะคะสั่งหญ้าทิพย์ไว้ก่อนก็ได้เด้อค่ะเด้อตอนนี้พ่อเสมไปเอาหญ้าอยู่นะคะมีออเดอร์จับจองไว้ได้นะคะเบิ้งเบิ้งคนไปยืนสอนนี่แม่เพิ่นอยู่มันยังคือจกตะปากแท้แม่ก็ยืนรับ <laughs> ยืนนิ่งมากเลยค่ะแม่โมรับรับกล้วยห้าสิบคะแนนค่ะกล้วยห้าสิบคะแนนเท่ากับหญ้านะคะหญ้าก็มัดละห้าสิบนะคะไปตัดอ้อยมาเศร้ามวยละตี้เอ่อเพิ่นไปเอาหญ้าแล้วค่ะพี่แต้วสวัสดีนะจ๊ะอ๋อจองได้ค่ะพี่หนูพีทเอากี่หวีดีคะโอ้ขอบคุณค่ะสี่หวีนะคะให้แม่โมนะคะขอบคุณมากๆนะคะเดี๋ยวเราจะเอามาให้แม่โมนะคะตอนเย็นนะคะเพราะว่าพ่อหมุนก็จะไปอยู่นู่นแหละค่ะตอนเย็นก็จะไปโรงเรียนกับพี่ๆได้แล้วพนะใกล้แล้วค่ะใกล้แล้วประมาณสามเดือนกับผ้าออกยางแล้วค่ะนี่หัดเดินแล้วขอขอบคุณค่ะพี่หนูพีทสวัสดีจ้าป้าต้อยสวัสดียามเที่ยงค่ะนอนลงวะนอนลงวะมานอนกับพ่อหมุนก็ได้โอ้ขาแม่โม่แม่เรา <laughs> เพิ่งสังเกตเห็นขาหลังข้างขวาพูดอะสิให้ลูกลอดท้องได้ดิ <laughs> ยกขาขึ้นไว้ทั้งพุ่นน่ะ <laughs> ดอกเห็ด <laughs> เออมาเร็วมาเร็วมานอนน้ำพ่อหมุนนี่เร็ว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 
โมโมพี่เร็วๆลูกมานี่โมมาพี่มากวยปีเร็วๆเร็ว
เออไปนอนเปน้ำพ่อหมุนเร็วนี่นะโอ้พ่อหมุนมานอนเฝ้าข้างในเลยนะคะเพิ่นมานอนเฝ้าลูกชายเพิ่นอยู่ข้างในเพิ่นเด้บ่ให้ห่างสายตาเลย
ๆโมมาพี่นี่ หาลูกจืดนาลูกนะ
มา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 โอ้ เข้าเต้าแล้ว เปิดขาแม่แม่โม เปิดขาแม่เออนั่น โอ้ย เล่นดินนะปู
อ๋อถูกตาลูกเดี๋ยวนะพี่นะโมมานี่มานี่นะโมมานี่มานี่เร็ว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 มากวยเปพ่อหน่อยเร็วเร็วมานี่เร็ว
เลยเพิ่นกาย
เร็วคนเก่งเร็วเร็วสุดหล่อเร็ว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 
เออ
เฮ้เฮ้
เออ สวัสดีค่ะ
เฮ้
พี่เมย์
เฮ้
โอ้เพิ่งกินข้าวเช้าไปเมื่อกี้เองค่ะ เพิ่งกินข้าวเช้าเสร็จนะคะ สวัสดีจ้าพี่เบน เบิ้งเบิ้งคนคัน แม่โมเอ้ยอย่าเล่นดินหลายมันสิเข้าตาลูกเด้โอ้เมื่อเช้านึกว่าจะไม่มีแดดนะคะนี่
เออ
แต่แดดเหมือนแดดน้ำฝนเลย แดดบ่ค่อยไว้ใจ คนเขาเต่าแล้ว อืมทำทางจังใดอยู่ จักหิวบ่หิวเนาะ ขายาวครับ ขายาว <laughs> อับอ่านั่นแม่เปิดให้แล้ว ดูดละนั่น งับ กินบ่อย อุ้ย เบิ่งขาหลังเพิ่นยืนกินนม <laughs> เรียกข้าวเที่ยง เรียกข้าวข้าวเช้า <laughs> แม่นค่ะ สงสัยสิเป็นจั่งซั้นล่ะค่ะป้าต้อย สวัสดีค่ะ คุณพี่กันนภัส เจ้าตัวน้อยตัววันโตขึ้นเป็นตาสั่ง <laughs> ใช่ค่ะ แม่ แม่สมไม่ได้มาหาประมาณวันสองวันนะคะ ดู รู้สึกว่าจะมีเนื้อมีหนังขึ้นมาอีกนะคะนี่ กินเก่งนอนได้สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆท่านนะคะ หนึ่งร้อยสิบห้า ท่านที่รับชมอยู่ในขณะนี้นะคะ อ่าโอ้แล้วนะคะ แม่สมขอบคุณค่ะ พี่หนูพีทเดี๋ยวตอนเย็นเราจัดให้นะคะ พร้อมกับย่านะคะ ย่ามาตอนเย็น พอสีมาก็จะช่วงประมาณสามโมง สองโมง สามโมงนี่แหละค่ะ บ่ายสอง บ่ายสามนี่แหละ เดี๋ยวพอเสียงก็มาแล้ว เสียงเสียงเพิ่นตีหูเพิ่นวี่หูปึ๊บปึ๊บปึ๊บหูหน่อยเพิ่นตีอันนี้เพิ่นนะโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยแม่เดินมันก็นำนี่บำรุงกล้วยนะคะพ่อหมุนล้างกล้วยมาให้แล้วกินตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงนะคะกล้วยหูหน่อยเพิ่นนะปึ๊บปึ๊บปึ๊บบ้าค่ะน้องแข็งแรงเร็วมากค่ะเด็กยังไม่ถึงอาทิตย์เลยเพิ่งได้ห้าวันหกวันบอกพ่อหมุนแม่นบอก
อ่าหกโมง
หกมื้ออีกพรุ่งนี้ก็ครบอาทิตย์หนึ่งนะคะนี่แต่สองอาทิตย์นี่แล่นปิดเลยเด้นี่วิ่งอ้อมคอกเลยแหละถ้าสองอาทิตย์นี่เร็วๆเร็วๆมาเตะบอลโชว์ดูมามามานี่แม่ตัวอะไรนี่นอนหงายท้องปางงางอยู่นี่เร็วๆมาเร็วมาเร็วสงสัยง่วงนอนนะคะดูตาตาสิปิดแล้วเออไม่เฝ้ายามแม่เลยนอนคู่น่ารักเลยไปแล้วคุณไม่ได้สนใจเราเลยมาเร็ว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 โอ้พ่อหลายคนดูแลดีๆกันนะเหมือนเจ้าหญิงกับเจ้าชายน้อยแมนค่ะพี่สุขใจเพิ่นสับเปลี่ยนกันเบิงขอบคุณค่ะพี่หนูพีทเป็นย่ามให้แม่พะนะมาแล้ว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 ไปไหนไปไหนไปไหน
ครับไม่ค่อยแท่งไม่ค่อย
พูดขาหน่อยพูดมาพี่มาพี่ไปไต่พุ่นพี่แม่ของเล่นอยู่ทางนี้แม่เร็ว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 
ล้มปืน
ตัวดำมากดำสูงยาวเขาดี ป้าสูงสูงท่อคอกเลยตัวนี้ โอ้
รอดท้องแม่มันยากจังวะ
เออท้องแม่เพิ่นก็ต่ำๆลอดท้องบ่ได้
แม่ก็พูดเพิ่น
สวัสดีจ้าพี่สายชน
แม่พูดเพิ่นว่าหางเป็นใบโพธิ์งามพูดเพิ่นว่า
อืมหางเป็นรูปใบโพธิ์
อืมเป็นโพ
อืมหางสีดกคือพี่ปีเดี๋ยวนี้ มึง
หางเป็นใบโพธิ์เขาว่า
หางดกมาแต่น้อยเลยพุ่น อืม หางเป็นรูปใบโพธิ์ด้วย
ให้แม่ไปกินนมเร็ว ไป กินนมไปกินนม
นี่ค่ะนี่รถบัสแดงนอนปิ่นทองลางงางอยู่นี่
ไปไปกินนมไปกินนมไปเร็วเร็ว
อุ้มไปฝากพี่ปีกับหมูดาวเลยค่ะบนนะ
ไปไปไปกินนม หมูสองครับ
ตัวสูงมากเลยนะคะ นี่สูงใหญ่มากเลย
ไปเร็วไปเร็ว
สวัสดีจ้าพี่บุ๊ก
ไปเร็ว
สูงเท่ารั้วแล้วนะคะนี่เท่ารั้วที่เราทำกั้นไว้แล้วเนาะ
เร็วเร็ว ไปเร็วไปเร็ว
เด็กยังไม่ถึงอาทิตย์แต่ว่าสูงมาก บอกพ่อหมุนเอาบัตรแดงไปให้ลินหน่อย นี่ค่ะนี่ รถบัสแดงนอนปีนทองอยู่ค่ะนี่ แต่ว่าบ่บ่บ่เล่นค่ะบ่ท่านสนใจ กำลังเดินมาใกล้ๆนะคะนี่ แต่ไม่รู้ว่าจะเล่นไหมรอลุ้นกันลุ้นลุ้น
นะโม นะโมมานี่นะโม
ไปเร็วเร็ว
อือหือ มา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  มาเร็วมาเร็ว
นะโมมาเล่นบอลให้แม่ตีดูเร็วลูกเร็ว
หลังกงกูลงเลย
มาสะอาดมากเลย
ไปเลย ไป
พอพอเพิ่นขยันค่ะนี่ ดินบ่มีหม่องลุบเลยนั่นแหละ รถอ้อยมายังไม่เสร็จเงียบเลย
อืมอืมอืม
โอ้อ้อยเขามาจนเขาลงแล้วล่ะเด้ค่ะป้าต้อย จนเขาแยกย้ายกันไปอ่าทำธุระแล้วตอนนี้พ่อสิมก็ได้ไปเอาหญ้าแล้วค่ะ
มาแล้วมา มามาแล้ว
ลงตั้งแต่เช้าแล้วค่ะ มาเล่นรถบัสหน่อยเร็วๆครับครับมาขับรถบัสไปหาพี่ปีหน่อยเร็ว นั่นนั่น ตุ้ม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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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 
เดี๋ยว
เออคนนักกระจักกระจีอาจารย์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 อย่าอย่าอย่าหูจักสู่แล้ว
เอิ้นเอิ้นดูเร็ว
เอาแล้วเอาแล้วเออเอาแล้ว
เอาเตะเลยเตะเลย เตะ
เล่นแล้วครับพี่น้อง
เตะเลย
เฮ้ยเอาแล้วโอ้โห เอา
อืม
เพื่อเพื่อไปเร็วไปเร็วรถบัสแดงหน่อยยู่ไปเร็ว <laughs> ขับไปแล้วเออขับไปแล้วเออ <laughs> อย่าอย่า
โอ้ โอ้
ไอ้ไอ้ไอ้ไปแล้วไปแล้วโอ้นะโอ้โหรถบัสกิ้งไปเลย ขายาวมากค่ะ
ไปพูดแล้วไปพูดแล้วไป
โอ้ยอยากสิงแม่เสริมอยากหยอกนะโมหน่อยสวัสดีค่ะกูเจี๊ยบ
ไปไปพูดไปพูด
มามามาพี่พี่รถบัสพี่พี่เร็วเร็วเร็ว
พูดไปพูด หาแม่ไปกินนม
<laughs> มาค่ะโควิดหายพอดีล่ะค่ะน้องนะโมใหญ่ <laughs> พอดีน้องนะโมเป็นหนุ่มค่ะโควิดหาย สวัสดีค่ะคุณพี่วรี
เออเตะไป
หุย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 
เตะไปเออได้เตะเตะอีก
หุยอ่ะ โจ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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มือหน่อยมือหน่อย เดี๋ยวเราเป็นคนเบื้องบนนะคะมาดูกัน เด็กน้อยอุ้ยตื่นพอหมุน <laughs>
มาเปิดปีแล้วลูกเร็วมาเปิดปีเร็ว
หู หูพึ่งแล้ว หูพึ่งแล้ว
มาเปิดปีเร็วมาเปิดปีพ่อเร็ว
เอาเล่นต่อเล่นต่อ
คนดีเลยเนาะ
อืม
ตั้งแล้วตั้งไหน
อืมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยถอยหลังถอยหลังว่าไดว่าได ว่าได ดูหูหูกลางแล้ว ว่าไงว่าไง เฮ้ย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 
พี่ยังมีภาพว่ากันไม่เห็นว่ามือ
เฮือเฮือระวังนะพอหมุนระวังนะ ระวังกวยเป๋ให้นะ รู้จักเล่นแล้วค่ะ เว้ย
อืม
เฮ้ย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 
เดี๋ยวไป
ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
ใจ เอ้า
โอ้แม่หมุนเต้นกระต่ายกระเต่าให้ ให้นะโมดูหน่อยครับเพิ่นน่ะ คุณครูเจี๊ยบเพิ่นน่ะ ว้าว เอาสวัสดีครับก่อนเร็ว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 สวัสดีครับ เร็วเร็วเอากล้วยเข้าปากกล้วยเข้าปากกล้วยเข้าปาก
โอ้โอ้เป็นยังบ่
<laughs> เห็ดไปตัวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เอาเอาเอาขึ้นรถอีกขึ้นรถอีกเร็ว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 เออนั่นเออนั่น ไอ้ยาไอ้ยา ไอ้ยาเออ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 ไปแล้วโอ้
อืม
เออเด็กน้อยหกวันนะคะนี่เด็กน้อยหกวันรู้จักเล่นแล้วนุ่น
อืม
รู้จักเตะอีกนะเตะบอล
อืม
เอาเอ้ยเออขึ้นเลยอ้าพ่อด่ะโอ้ยกกไข่ <laughs> ถ้ากกไข่เหมือนพี่ดาวเลย
จอยมันเหลือเงินแล้ว
โม่
กกไข่เหมือนพี่ดาวเลย อ่าเจ้าได้ท่านี้มาจากใด
เออ
อ้าวขาเงี้ยวๆเบิ่งเพิ่นนั่งเวลาขาหลังเพิ่นนั่งอ่ะเนาะขานั่งทับกันเลยนั่งพับเพียบเล่น
โบ
สิขึ้นรถบัสแล้ว รักแลสุขกับที่เกิดมาในวันเหตุเทียน
ขั้น
ไอ้ตะบุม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 
เขียว ขั้นเขียว
อ๋อโอนให้แล้วค่ะแม่สมอ๋อขอบคุณค่ะคุณพี่สุภารัตน์
โอ้ โอ้อย่าเล่นเอ๊ะ
แม่สมน้องเอามือล้วงปากบ่อยมีอะไรในปากไหมอ๋อน้องเขาทำอย่างนั้นเองค่ะ
โอ้ ฮะ
เขาชอบเล่นแบบนั้นนะคะชอบเอามือล้วงปากเล่นนะคะไปแล้วไปแล้ว ท่าแรกที่ทำคือท่ากบแมนค่ะแมน
โอ้ เฮ้ย ไง
โอ้น้องดาวจูเนียร์พะนะฮะถอยหลังมาหยังล่ะ <laughs> อ้าวไปเอาดิลูกไปเอา เร็วๆ สวัสดีค่ะน้องจ่าคิว เออน่ารักแม่สมใจได้สวยไรนี่ค่ะขอบคุณค่ะพี่เบน เออเออมากวยพ่อเออเออเออมากวยพ่อหมุนเออ กวยกวย
ว่าไงคะลูกสุดหล่อ
เอากวยพ่อหน่อยกวยพ่อหน่อยครับเออ เอาอ้อนอ้อนอ้อนเออ
อยากได้อะไรลูกอยากได้อะไร หนูอยากได้อะไรลูกพ่อเจ็บนะหนูอย่าทำรุนแรง
เออเออพ่อหมุนเตียงกับบันนี้เอ้า พ่อหมุนเล่นซ่อนแอบแล้วเอ้า เอาเออดันเออดัน
จ๊ะเอ๋
กวยกวยกวยเลยเออ เอาแรงๆเลยลูกเอาแรงๆเลย เออกวยเออ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย จะแม่นขี้เล่นเนาะมักหยอกเนาะ
จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋
หืมหืม
เออเออ
เออ เออเออ
เออ จ๊ะเอ๋สุดหล่อ ฮะฮะฮะ
หืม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 
ฮะ ฮะ
มักหยอกค่ะมักหยอก
ใครชื่อสุดหล่อมาหน่อยเร็วใครรู้ว่าตัวเราเองหล่อมานี่หน่อย มานี่หน่อยใครรู้ว่าตัวเองหล่อเร็วโอ้โห
หืมหืมหืม เออหล่อไหมโอ
ชอ้บยอจังเลยนะลูก
หล่อครับผมหล่อ
หนูชอบยอเหมือนพ่อจังเลยนะ
เออระวังปีนปีนทองเด้อพ่อหมุนพะนะ
ฮะ ฮะ ฮะ
<laughs> เออเก่งแท้หน่อยๆนี่แม่ฮะ
ใครรู้ว่าตัวเองหล่อเปิดมานี้หน่อยเร็ว
ก็ได้ เออใครหล่อมาไกวเปให้พ่อหน่อย
โม
แมนค่ะเอ่อพี่หนูพิษ
เติมน้ำมันก่อนค่ะเติมน้ำมันก่อน
โอ้ผุ่นไปเพิ่มพลังละค่ะ เดี๋ยวสักพักก็คงจะปีนคอกได้นะคะนี่สูงเท่ากับรั้วเลยนะคะน้องนะโมของเรา สูงหลอดท้องแม่กับบ่ได้แล้วค่ะนี่เพราะว่าท้องแม่ต่ำค่ะ ดูสูงมากเลยพูดอะ คนขายาวเนาะออกมาเอาขามาพร้อมคนบ่ขี้ขานไปเอาขาเขาว่า หางก็สวยนะคะเป็นหางใบโพ อย่างสวยเลย อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปติดตามต่อที่ช่องพังปีใหม่ Channel นะคะพ่อหมุนเอารถแดงเข้าร่มหน่อย บอกวันเหมือนเด็กสองเดือนเลยค่ะคุณนะ
โมเก็บรถแดงไม่พอเนี่ยโมเก็บมาเก็บมันมา เก็บมันมา
เดี๋ยวเดี๋ยวไปตามต่อที่ช่องพังปีใหม่
เก็บมา
Channel นะคะ ช้างหยอกล้อได้เก่งมากเลยแมนค่ะลูกพ่อดอย เก่งตั้งแต่อยู่ในท้องนะคะเพราะว่าน้องนะโมของเราไปเรียนตั้งแต่อยู่ในท้องนะคะ ออกมาก็เลยจำความได้เลย จำไว้เลยจำแม่นคักเลย เพิ่นว่าอีหยังสิมาหูปานสร้างเนาะเพิ่นว่า เออ อ่ะเดี๋ยวไปตามต่อที่ช่องพังปีใหม่ Channel นะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ bye bye ค่ะหนึ่งแชร์หนึ่งไลค์นะคะคือหนึ่งกำลังใจค่ะ